ถ้าพูดถึงเกมจับมอนสเตอร์นะครับสำหรับผมเนี่ยมันไม่ใช่แค่สูตรสำเร็จของความสนุก แต่มันคือความทรงจำที่โตมากับยุค 90 ที่เรานั่งเถียงกันในห้องนะครับว่าตัวโปรดของใครเนี่ยเก่งกว่ากัน ความรู้สึกแบบนั้นเนี่ยยังอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่พอโตขึ้นมาเนี่ยเรามองด้วยสายตาคนทำคอนเทนต์และคนดูวงการเกมนะครับ ผมเริ่มสนใจเส้นบางๆ ระหว่างแรงบันดาลใจกับการละเมิดลิขสิทธิ์มากขึ้นว่าไอ้เส้นแบ่งเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่
Pokemon Game Boy and Yellow Game.
ในความเข้าใจของผมนะกฎหมายโดยมากเนี่ยปกป้องการแสดงออกการ present นะครับไม่ได้ปกป้องไอเดียแบบกว้างๆ สมมติไอเดียเรื่องเกมสะสมมอนสเตอร์แล้วพาไปต่อสู้กัน แบบนี้เนี่ยถ้าพูดกันนะใครๆก็ทำได้ครับ แต่ถ้าไปเหมือนในรายละเอียดที่เป็นหน้าตาเฉพาะตัวเกินไป เช่น อัตลักษณ์งานศิลป์ ชื่อเรียก โลโก้ สีสัน จังหวะหน้าเมนู การวางองค์ประกอบต่างๆ ที่คนเห็นแล้วนึกว่า เอ๊นี่มันเกมนี้ชัดๆ แบบนี้ก็เริ่มเสี่ยงแล้วล่ะครับ ตามความเข้าใจของผมนะ เส้นมันอยู่ตรงคำว่าเหมือนโดยสาระสำคัญ ตรงนี้แหละที่สำคัญจริงๆครับ เอาไอ้เฉพาะจุดสำคัญนี่แหละ มันคล้ายไหม อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเครื่องหมายการค้าและภาพลักษณ์โดยรวม เช่น โลโก้ ฟอนต์ โทนสี งาน packaging ถ้าเราทำอะไรที่พาให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าใจผิดว่าเกี่ยวข้องกับแบรนด์เดิมหรือเปล่า เป็นภาคแยกไหม เป็นโปรเจกต์แยกย่อยหรือเปล่า โอกาสโดนเนี่ยก็สูงขึ้นทันทีนะ ในความเข้าใจผม พูดง่ายๆว่าถ้าคนเห็นเราสงสัยว่านี่ใช่ของซีรีส์นั้นหรือเปล่า แปลว่าเราเนี่ยเริ่มเดินเข้าเขตอันตรายแล้วนั่นเอง ที่น่าสนใจนะครับก็คือพฤติกรรมการบังคับใช้สิทธิของฝั่งโปเกมอนกับ Nintendo ที่จริงจังมากๆ ตั้งแต่โปรเจกต์แฟนเกมนะครับ fan-made ที่ไปใช้ทรัพย์สินโดยตรง หรือก็คือดัดแปลงจากเกมเก่าโดยตรงนั่นเอง ไปจนถึงเครื่องมือ Emulator ที่กระทบกับธุรกิจหลัก เขาเนี่ยเลือกจัดการแบบไม่ลังเลเลย เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเข้าไปเล่นในสนามเดียวกันกับเขา ควรรู้ก่อนว่าเจ้าของสนามเนี่ย เขาเฝ้าดูอยู่ตลอดเลยนะครับ
Game Boy and Yellow Game Pack.
ทีนี้เนี่ยกลับมาที่คำถามสนุกๆของเรากันว่าถ้าดิจิมอนเนี่ยทั้งอนิเมะแล้วก็เกมเพิ่งเกิดขึ้นในวันนี้ปีนี้เลย โอกาสที่จะโดน Nintendo กับ Game Freak ฟ้องเนี่ยมีไหม ตามความคิดของผมนะก็คือมีโอกาสครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้สูงมากถ้าเขาเนี่ยรักษาอัตลักษณ์ของตัวเองให้ชัดเจนดิจิมอนเนี่ยมี DNA อยู่คำว่าดิจิตอลแล้วก็โทนเรื่องเนี่ยพูดถึงการเชื่อมต่อโลกไซเบอร์ การวิวัฒนาการแบบก้าวกระโดด ซึ่งต่างจากการพัฒนาการผจญภัยเชิงสำรวจแบบโปเกมอนพอสมควร คือถ้า2แฟรนไชส์เนี่ยเขาเน้นเส้นทางนี้นะให้ชัดตั้งแต่งานออกแบบ ไปจนถึงวิธีเล่นเนี่ยโอกาสเสี่ยงเนี่ยก็ลดลงมามากเลยครับ จุดที่ต้องคอยระวังนะครับก็คือรายละเอียดยิบย่อยที่ไปทับเส้นของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ เช่น วิธีการที่เราเนี่ยจะได้มาซึ่งมอนสเตอร์ ถ้าอยู่ดีๆดิจิมอนใช้ภาพเล็งและขว้างลูกบอลเพื่อจับแบบเดียวกันเป๊ะๆในยุคนี้ มันก็อาจจะไปชนกับสิทธิบัตรหรือวิธีการเฉพาะที่ฝั่งโปเกมอนเขาจดไว้ได้ ในความเข้าใจของผมเนี่ยทางที่ปลอดภัยก็คือดีไซน์ระบบการได้มาซึ่งมอนสเตอร์ในแบบของตัวเอง เช่น การ recruit ผ่านสัญญาณดิจิตอล การ sync ข้อมูล การเชื่อมต่อกับพื้นที่ หรือการวิวัฒนาการจาก Data ที่เราเก็บระหว่างทาง พูดง่ายๆเนี่ยก็คือเปลี่ยนนะครับจากจับเป็นเชื่อมต่อ เปลี่ยนจากการขว้างเพื่อจับเป็นทำอย่างอื่นแทนนั่นเองครับ ไม่ให้ทับซ้อนกัน งานศิลป์กับ UI เนี่ยก็สำคัญมากๆเลยนะครับ รูปทรงเงา silhouette สัดส่วนตา จมูกปาก เส้นโค้งของลำตัวไปจนถึงจังหวะแอนิเมชันถ้าคนเห็นแวบแรกแวบเดียวแล้วคิดว่าคล้ายตัวละครดังของอีกค่ายเกินไป นั่นแหละครับก็คือสัญญาณเตือนให้ถอยครับ ผมเชื่อว่าถ้า Art Direction ของ Digimon เนี่ยไปทางกึ่งออร์แกนิกกึ่งดิจิตอล การดีไซน์ของร่างกายมอนสเตอร์ เอฟเฟกต์แตกเป็นพิกเซลเวลาแปลงร่าง เมนูนะครับที่เหมือนคอนโซลระบบปฏิบัติการ มากกว่าการผจญภัยแบบธรรมชาติ แบบนี้เนี่ยจะยิ่งแยกตัวตนชัดเจนมากขึ้นเลยครับ ชื่อโลโก้ แล้วก็ภาษานะครับสื่อสารก็ยังต้องยืนให้มั่นคง ไม่เล่นคำที่ทำให้คนเข้าใจว่าเป็นญาติแบรนด์เดียวกัน สีหลัก โทนการตลาด key visual บนปก บน store ถ้าต่างชัดเจนตั้งแต่แรก เราจะลดความเสี่ยงนะครับในเชิงเครื่องหมายการค้าและความสับสนของผู้บริโภคได้เยอะเลยล่ะครับ ทั้งหมดนี้นะครับไม่ใช่การบอกว่าเราต้องกลัวจนทำอะไรไม่ได้ ผมมองว่ามันคือโจทย์สร้างสรรค์ให้ทีมงานเนี่ยหาคำตอบใหม่ๆ ว่าถ้าแนวคิดสะสมสิ่งมีชีวิตต่อสู้กันเป็นไอเดียที่ทุกคนใช้ได้ แล้วอะไรล่ะคือภาษาของเราเอง ที่ทำให้คนเห็นแล้วร้องอ๋อว่านี่แหละคือดิจิมอนยุคใหม่ ไม่ใช่ใครอื่น ไม่ได้เหมือนใคร หรือนี่แหละคือโปเกมอนไม่ได้ลอกใครมาเลย ถ้าเริ่มจากการเคารพกติกากันนะครับ เรื่องการแสดงออกเฉพาะตัวแต่ละแบรนด์ และขุดเอกลักษณ์ของตัวเองให้ได้มากที่สุด ผมเชื่อว่าโอกาสถูกฟ้องเนี่ยจะลดลงมากเลยครับ และเราเนี่ยจะได้เห็นผลงานที่น่าจดจำกว่าการเดินตามเงาของใครนั่นแหละครับ
This brutal killing took place while the
สุดท้ายผมมองว่าเส้นแบ่งเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ทำเกมแนวเดียวกันหรือเปล่า แต่อยู่ที่เราเนี่ยจะกล้าเป็นตัวเองมากแค่ไหนในรายละเอียดนั้น ตั้งแต่วิธีการเล่าเรื่อง วิธีการได้เพื่อนร่วมทีม วิธีวาดฝันให้แฟนๆรู้สึกว่านี่แหละคือโลกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งจริงๆ ไม่ใช่โลกที่ดูคุ้นตาแค่เปลี่ยนชื่อ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ สมมตินะว่าถ้าดิจิมอนเกิดใหม่ในยุคนี้ในวันนี้ คุณคิดว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะฟ้องไหม หรือถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากทำเกมหรืออนิเมะแนวม่อนๆเนี่ยอยากให้มันเป็นแบบไหนบ้างครับ ลองมาแชร์ไอเดียกันนะครับ สวัสดีครับ
Oh, it's just mirrors.